หมอคะช่วยดูใบเฟิร์นกับนายด้วยค่ะผมพูดตรงๆว่าบางทีที่ผมดูดวงเรื่องความรักเนี่ยถ้าผมมองว่าคู่ไหนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยหรือค่อนข้างยากอะผมจะไม่ค่อยทายหรือว่าใครที่มาคอมเมนต์ถามเกี่ยวอะไรกับดวงแบบหนูจะดีขึ้นไหมคะหนูจะสบายไหมคะกูสังเกตเลยผมจะตอบเสมอว่าดีขึ้นครับสู้ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นบางคนผมตอบไปนะกลับมาบอกว่าไม่เห็นดีขึ้นเลยอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็คิดในใจถ้ากูพูดความจริงมา
เรื่องนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับค่ะพากันส่งกำลังใจให้กับทั้งนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะเพราะว่ามีข่าวลือออกมาหนาหูเลยค่ะว่าทั้งสองคนนี้เลิกกันแล้วล่าสุดทางด้านของหนุ่มนายณภัทรเองเนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะบอกว่าเนี่ยอยากจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงเนี้ยในการชี้แจงเบื้องต้นก่อนที่ทุกคนจะมีการคาดเดาหรือก่อนที่เรื่องราวเนี่ยมันจะลุกลามมากกว่านี้เพราะตอนนี้มีการสื่อสารกันออกไปทำให้ใบเฟิร์นครอบครัวของใบเฟิร์นรวมถึงตัวผมแล้วก็คุณแม่เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากขอเวลาให้ผมได้จัดการปัญหาอีกสักนิดนึงนะครับและผมเนี่ยจะออกมาชี้แจงด้วยตัวผมเองอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องขอขอบคุณกำลังใจที่ทุกๆคนมีให้ผมและใบเฟิร์นนะครับขอบคุณครับกระทั่งล่าสุดค่ะแน่นอนว่าเรื่องนี้มีคนอยากรู้เรื่องราวมากๆนะคะโหรลักยิ้มเนี่ยเป็นหมอดูชื่อดังใน TikTok ค่ะนะคะก็มีการออกมาโพสต์คลิปอัปเดตถึงเรื่องราวนี้เหมือนกันคือหมอเนี่ยมีการตอบกลับคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตขอให้ดูดวงใบเฟิร์นกับนายให้หน่อยโหรลักยิ้มค่ะก็ทำนายนะคะบอกว่าพูดตรงๆนะว่าผมเนี่ยดูดวงเรื่องความรักผมว่ามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคู่ไหนถ้าเหนื่อยหรือค่อนข้างจะยากเนี่ยผมไม่ค่อยทายหรอกผมไม่ทายในเรื่องของการที่มันแบบที่มันแก้ไขได้ทายว่าจะตายจะเลิกกันอะไรเงี้ยทายว่าเขาจะมีปัญหากันอะไรเงี้ยผมไม่ชอบทายแบบนี้เลยอ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกถ้าเขามีปัญหาเรื่องความรักอ่ะแก้ยังไงให้เขากลับมารักกันได้อะไรแบบนี้จะดีกว่าอันนี้เรียกว่าหมอผู้รักษาแล้วถ้าเรื่องไหนมองว่ายากลำบากไปเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงผมก็ไม่ค่อยทายเหมือนกันใครที่เชียร์ก็ลุยเต็มที่เลยก็คือทำให้เต็มที่นั่นเองค่ะ
ไปหน่อยแค่นั้นเองเลยผมอะมักจะชอบทายเรื่องที่มันแก้ไขได้ คำว่าหมอดูเนี่ยในมุมมองผมคือผู้รักษาเช่นทายเขาว่าจะตายทายว่าเขาจะเลิกกันทายว่าเขาจะมีปัญหาอย่างเงี้ยผมไม่ชอบทายผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์มันไม่สร้างสรรค์อ่ะมันเหมือนการได้ดีบนความชิบหายของคนอื่นอ่ะคุณนึกออกไหมแล้วสมมติคนนี้แข่งกับคนนี้ใครจะชนะอ่ะถ้าเขามีปัญหาเรื่องความรักอย่างพี่หนุ่มพี่จูอ่ะจะแก้ยังไงให้เขาสามารถกลับมารักกันได้อันเนี้ยเรียกว่าหมอแปลว่าผู้รักษาไงนึกออกไหมฉะนั้นนะถ้าเรื่องไหนที่ผมรู้สึกว่า ยากว่ะ มันจะลำบากไปไม่รู้จะแก้ยังไงผมไม่ค่อยทายหรอกนะเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครที่เชียร์ก็ลุยกันเต็มที่เราก็เชียร์กันเต็มที่ทำให้เต็มที่หรือแม้แต่ความรักเราเองนะเราก็ต้องทำให้เต็มที่หมอดูจะบอกว่าใช่คู่กันไม่ใช่คู่กันยังไง
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ